นะ มาดูสิ ติ๊ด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  ติ๊ดไอ้มานี่แล้วนี่เรา ติ๊ดนี่แล้วติ๊ด อ๋อ อ๋อ อ๋อเขามาอ้อนเนาะ ย่าหน้าเมียงใส่แหมละ ชอบย่าหน้าเมียงใส่แหมละ ติ๊ด ติ๊ดติ๊ดติ๊ด ย่าหน้าเมียงใส่แหมละนะพอเหรอย่าหน้าพอเหรอ ต้องเอาหน้าเมียงมูดเลยมาใส่เอามาพอเหรอ ฮัลโหลสวัสดีครับ อ๋อ that's so cute อ๋อ เล่นน้ำก่อนวันนี้ใครอยากเล่นน้ำก่อนเนี่ยกินก็เจ้าอ่ะ กินกับ French fry อันนี้นะ French fry เนาะมากิน ย่าหน้าเมียงใช่ไหมวันนี้ย่าหน้าเมียงกะ เอ๋ ไม่กินก็ไม่เป็นไร หมาไทยบอกใครกินอันเฟรนช์ฟรายเนาะฮะ อ๋อมานี่แล้วมานี่แล้ว นี่แล้ว นี่แล้ว โอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว อันละออนเป็นบอกว่า เวลามาอยู่ใหม่ๆนี่เปิ่นอัน บ่เลือกกินได้เปิ่นกินผู้อย่าง อ๋อ เดี๋ยวนี้เปิ่นเลือกกินเปิ่นมีคนป้อนเปิ่นหลายแล้วโล แล้วเปิ่นอ้อนเนาะ ดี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  หมาคุณปาวาน อีสวยเป็นแน่ตัวจือยังก็ ฮัลโหลฮัลโหล วันนี้เล่นน้ำก่อน เล่นน้ำกวนเลยหันวิ่งไปวิ่งมา ตื่นละกะ วันนี้อย่ามาอีทปลาล่ำปลาเหลือไปเล่นไหนมาเมื่อคืน รอมาหมดวันกำลังมาออกมาบ่าย 3เนี่ยค่ะจะไปรับมานี่นะไม่ก็ คิกคิก เงารู้อ่ะ ไม่กินเหรอ เนี่ยทีป้อนนะกิน ทีป้อนนะกินเอ้า ตามมารยาทก็คือต้องรับค่ะแล้วก็คายทิ้งหมาเลียไปว่าอะไรคะ แปลว่ายัง เราจะนั่งตัวอ่ะนั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงจ้าอาบแดดกันเนี่ย อ๋อเป็นฮ้อน เป็นก็เลยไปอยู่ตั้งหลังกะ เขาบอกฮ้อนเนาะ เขาอาบแดด เขาอันพอพระอาทิตย์ตกดินนี่5 โมงแล้วนะเจ้า จากตรงหันไปตรงหันน่ะ1 ชั่วโมงพอไว้พอชั่วโมงกับแถม15 นาที เฟรนช์ฟรายลำอะละเนอะ